นาน แล้วผมไม่ค่อยเชื่อในหลังยายสักเท่าไหร่ผมว่าวันนี้ต้องหลังยายหน่อยแล้ววะ เข้าไปแล้วก็ต้องนั่งด้วยความสุภาพ หันหน้าสี่สิบห้าองศาเล็กน้อย เลือกมือล่างไปก่อนเลือกมือขวาไปก่อนใช่ปะอันบนซ้ายอันล่างขวาปะวะไม่รู้อะ บวกห้าโอกาสติดหกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมไม่ติดอีกแล้วว่า ผมไม่ติดอีกแล้วว่าเม็ดที่สามแล้วว่าอะไรวะ คลิกละสี่ร้อยเจ็ดสิบ คลิกละสี่ร้อยเจ็ดสิบอะ เฮ้ยผมไม่ติดอีกแล้วอะ โอ้โหอะไรวะ สามเม็ดไม่บวกห้าโอ้ น้ำตากูจะไหลวะ กูเดี๋ยวธนูทองเนี่ยกูได้ใส่คอมบวกสิบแล้ว ธนูทองเนี่ยกูก็ได้ขายแล้ววะ หลังยายก็ไม่ได้ช่วยอะไรกูแล้วผมว่า มันไม่ใช่มันไม่ใช่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะบวกหกอ่ะ ไอ้บวกห้ามันหกสิบเปอร์เซ็นต์เองนะ โห สี่เม็ดไม่ติดบวกห้า อ่าคุยด้วยจะเพิ่มการติดโอ้โหไม่อยากคุยกับใครแล้ววะผมอะ เฮ้ยอะไรวะ ธนูทองเฮ้ย ไม่คุยแล้วหลังยงหลังยาย เฮ้ยมันเกินไปหกสิบเปอร์เซ็นต์น่ะผมตีมาสี่ครั้งแล้วนะ เพื่อผมตีบวกห้ามาสี่ครั้งแล้วอะ เออโหได้บวกเดียวว่ะ เชี่ยได้บวกเดียว โอ้โห หมดไปห้าเม็ดได้บวกเดียว กูจะร้องไห้แล้ววะ สวัสดีครับสวัสดีคุณบอมด้วยครับผม โอ้ครับผมก็ สามเม็ดเมื่อกี้นะตีไปสามบวกเมื่อกี้นะก็ ไม่ได้คิดว่าจะทำคลิปหรอกนะเออแต่คือแบบมันร้อนจริงๆนะ มันร้อนจริงๆนะหกสิบเปอร์เซ็นต์ผม บวกห้าธนูทองเนี่ยผมโดนไปห้าเม็ดเลยนะ เออผมตีในมือถือสองเม็ดนะแต่ตอนตีในมือถือไม่คิดว่ามันจะ มันมันมันไวไงมันมีแค่สองเม็ดอ่ะเออไม่คิดว่าจะได้อัดอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วผมก็ตีมาอีกเมื่อ อ่าก่อนหน้านี้ที่เห็นตีอีกสามเม็ดติดแค่บวกเดียว โอเคเดี๋ยวผมจะลุยอีกสองเม็ดนะเดี๋ยวผมจะลุยอีกสองเม็ดซึ่งขอแบบ ลีลาลีลาหน่อยแล้วกันดูว่าจะได้บวกหกหรือเปล่าเพราะว่าถ้าได้บวกหกมาเนี่ย มันจะได้ธนูมันจะได้ออฟได้ไงอ่าเดี๋ยวจะได้หาออฟไกลด้วย ครับผมนะก็สวัสดีทุกคนด้วยครับผมนะอ่าอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online นะเซิร์ฟเวอร์ Prontera ครับ เซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกครับรองรับทุกระบบเลยทั้ง พี ซี Android และ iOS นะสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยครับอ่าเป็นไง ปกติเขาจะพูดตอนเปิดหัวคลิปใช่ไหมนี่แบบพูดตอนกลางคลิปเลย โอเคเดี๋ยวผมรอซื้อ เอช ดี นะรอซื้อ เอช ดี แล้วก็เดี๋ยวไปเอา อ่าเงินแล้วก็หมวกกิจเอาไว้ตีล่อด้วยนะผมก็ไม่รู้ตีล่อจะได้ผลหรือเปล่าเพราะว่ามันตี เอ็น พี ซี คนละตัวกันนะ โอเคแล้วเดี๋ยวมาลุยกัน โอเคครับก็ขอบคุณพี่แสนด้วยนะขอบคุณพี่ทารินด้วยนะครับผมก็ อ่าเป็นคนสนับสนุน เอช ดี นะเพราะว่ามันหาซื้อยากแล้วก็ในราคาที่ถูกด้วยนะครับผมนะ พี่เอาคิดผมแค่ โห สามสิบเอ็ด เอ็ม เองนะเออแบบน้อยมากเลยนะ ตกเท่าไหร่ตกเม็ดละ สิบห้า เอ็ม กว่าๆเพราะว่าผมเคยซื้อเม็ดละ สิบเจ็ด เอ็ม เลยนะ อ่าก็ขอบคุณพี่เขามากเลยครับผมนะก็มา อ่าขอ ลีลานิดนึงแล้วกันนะแป๊บนึง ต้องมีการล่อลวงอะไรสักอย่าง เดี๋ยวผมให้ แฟนผมเป็นคนคลิกแล้วกันเดี๋ยวผมขอตี ล่อหมวกกิจก่อนแล้วกัน อืม ไม่รู้ช่วยหรือเปล่าแต่ก็ ขอลีลานิดนึงนะเพราะว่าคลิกหนึ่งเนี่ยมันแพงมาก คลิกหนึ่งนี่ คลิกหนึ่งนี่แทบอ้วกเลยนะ มา อ่า เดี๋ยวผม อ่ะไปแล้วหนึ่ง น้องผม มาตีบวกหน่อย อ่ะโอเคผมล่อและสองทีนะ ก็นี่ตัวนี้
เนี่ยเหรอ
อ่าใช่ใช่
อืม
อืม ยังยังยังเลือกธนูก่อนเนี่ยอันไหนก็ได้สองอันเออ
เนี่ยเหรอ
โบเอออันไหนก็ได้ จะเลือกอันไหนก็ได้เออเหมือนกันเหมือนตีคอมอ่ะเออ อ่า อีกอันนึงอันนี้นะน่าจะมาละ โอ้
แหกเหรอ
บวกหายไปไหน
แหกเหรอ
แหกแหกถ้าติดมันจะขึ้นตรงนี้เลย โหสามสิบเปอร์เซ็นต์ไงมันสามสิบเปอร์เซ็นต์โอเคเดี๋ยวผมตีล่ออีกทีหนึ่งนะ นะผมอยู่อยู่เดี๋ยวนะผมมันติดยากเพราะว่ามัน สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันเหมือนตีบวกแปดคอมปะ อารมณ์เอ้ยใช่ป่าวะ สามสิบเปอร์เซ็นต์มันติดยากแหละ เอ้ยโหเกือบแล้วเกือบตีผิด ผมว่าล่อกับ เอ็น พี ซี คนละตัวนะ ผมว่าล่อล่อ เอ็น พี ซี ผิดตัวว่ะเออ เอ็น พี ซี ตัวนี้มัน มันบอกไม่เกี่ยวกันนะคนละตัว อ่ะตีล่อให้หมดแล้ว อ่ะตัวเดิมเลยเหมือนเดิมเลยน้องผม ขอให้มาสักบวกเถอะนะผมว่าขอให้มันมาสักบวก โหเจ็บเยอะนะเจ็บหนักเลยอ่ะ อืมสามสิบเปอร์เซ็นต์ช่วยหน่อยเว้ย ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ <laughs> เก่งอยู่เก่งอยู่
<laughs>
ถ้าติดมันจะขึ้นเลยมันจะขึ้นเป็นรูปธนูเลย
หนึ่ง สอง
โอ้โห
โอ้ ยหมดเลย
เดี๋ยวหาทุนก่อนเดี๋ยวมาใหม่ ว่าเดี๋ยวหาทุนมาใหม่เหอะโอ้โห ใครที่ทำธนูทองนี่โอ้โห มันตียากมากเลยนะ ไม่รู้จะตีล่อเอาอะไรมาล่อแล้วนะ เฮดดีก็หายากด้วยนะ โอเคประมาณนี้ละกันนะครับผมนะฝากกดถูกใจนะกดติดตามด้วยละกันครับผมเจอใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ